การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการบำบัดทดแทนไต โรคไตวายเรื้อรัง หมายถึงภาวะที่ผู้ป่วยมีความผิดปกติทางโครงสร้าง หรือหน้าที่ของไตเป็นระยะเวลานานเกิน 3 เดือน ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพ โดยที่ไตสูญเสียหน้าที่ทำให้เกิดภาวะผิดปกติ เช่น ของเสียคั่ง มีภาวะซีดหรือเลือดจาง เกลือแร่ในร่างกายผิดปกติ เกิดภาวะกระดูกพรุน เสี่ยงต่อกระดูกหักง่าย ความดันเลือดสูง ซึ่งเสี่ยงต่อโรคหัวใจ และหลอดเลือดสมองด้วย สาเหตุและกลไกการเกิดโรคไตวายเรื้อรัง โรคไตวายเรื้อรัง โดยตรวจพบลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือพบร่วมกันใน 2 ข้อต่อไปนี้ 1. ผู้ป่วยมีลักษณะที่แสดงถึงความผิดปกติของไต อย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ต่อเนื่องนานเกิน 3 เดือน โดยไม่ขึ้นกับค่าอัตราการกรองของไต ตรวจพบอัลบูมินในปัสสาวะ ตรวจพบความผิดปกติของการตรวจตะกอนปัสสาวะโดยเฉพาะตรวจพบเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะ มีความผิดปกติของเกลือแร่ที่เกิดจากความผิดปกติของหลอดฝอยไต ความผิดปกติของไตทางรังสีวิทยา ความผิดปกติทางพยาธิสภาพของไต ได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายไต 2. ผู้ป่วยที่มีอัตราการกรองของไตต่ำกว่า 60 ติดต่อกันนานเกิน 3 เดือน โดยอาจจะตรวจพบหรือไม่พบว่ามีภาวะไตผิดปกติก็ได้ ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคไตวายเรื้อรัง 1. โรคเบาหวาน 2. โรคความดันโลหิตสูง 3. ความผิดปกติของไต พันธุกรรม การติดเชื้อ ระยะของโรคไตวายเรื้อรัง ระยะที่ 1 ผู้ป่วยมีอัตราการกรองของไตมากกว่า 90 ระยะที่ 2 ผู้ป่วยมีอัตราการกรองของไต 60-89 ระยะที่ 3 ผู้ป่วยมีอัตราการกรองของไต 30-59 ระยะที่ 4 ผู้ป่วยมีอัตราการกรองของไต 15-29 ระยะที่ 5 ผู้ป่วยมีอัตราการกรองของไตน้อยกว่า 15 แนวทางการบำบัดทดแทนไต 1. การล้างไตทางหน้าท้อง 2. การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม 3. การปลูกถ่ายไต 4. การรักษาแบบองค์รวมชนิดประคับประคอง การล้างไตทางช่องท้อง เป็นการขจัดของเสียและน้ำผ่านทางผนังช่องท้อง โดยการใส่น้ำยาเข้าไปในช่องท้อง โดยจะมีการเปลี่ยนน้ำยา 4-5 ครั้งต่อวัน วิธีนี้สามารถทำที่บ้านหรือที่ทำงานได้ โดยที่ต้องทำทุกวัน ผู้ป่วยสามารถเลือกเวลาทำได้ด้วยตัวเอง ข้อดี สามารถทำได้ด้วยตัวเองอยู่กับบ้าน ไม่ต้องมาโรงพยาบาลบ่อยๆ เหมาะกับผู้ป่วยที่มีปัญหาทางโรคหัวใจที่ไม่สามารถรองรับการดึงน้ำในปริมาณมากด้วยวิธีฟอกเลือดได้ ภาวะแทรกซ้อนที่อาจพบได้ การเกิดการติดเชื้อในช่องท้อง ซึ่งสามารถป้องกันได้โดยการปฏิบัติตามขั้นตอนการล้างไตอย่างเคร่งครัด ภาวะน้ำตาลในเลือดสูง อาการปวดหลัง วิธีการล้างไตทางช่องท้องมี2แบบ ล้างไตทางช่องท้องด้วยตนเอง ล้างไตทางช่องท้องด้วยเครื่องอัตโนมัติ การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม เมื่อเลือดดำผ่านตัวกรองที่มีเนื้อเยื่อที่ช่วยกรองของเสียและน้ำด้วยกลไกการแพร่ กลายเป็นเลือดดีและกลับสู่ร่างกายโดยกระบวนการทั้งหมดนี้จะถูกควบคุมโดยเครื่องไตเทียม เส้นเลือดที่ใช้ฟอกไต เส้นเลือดที่ใช้ฟอกไตบริเวณแขน เส้นเลือดที่ใช้ฟอกไตโดยสายสวนหลอดเลือดดำ ภาวะแทรกซ้อนที่พบได้ ความดันโลหิตต่ำ ตะคริว คันตามร่างกาย แพ้ตัวกรอง การปลูกถ่ายไตคือการนำเอาไตของผู้อื่นที่มีชีวิตหรือผู้ที่เสียชีวิตจากภาวะสมองตายมาผ่านกระบวนการตรวจสอบความเข้ากันได้กับร่างกายของเรา โดยแพทย์จะทำการผ่าตัดเอาไตของผู้อื่นมาไว้ในร่างกายเรา เพื่อทำหน้าที่แทนไตเก่าที่สูญเสียหน้าที่ไปอย่างถาวรแล้ว การปลูกถ่ายไตถือเป็นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยไตวายทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งต้องลงทะเบียนรอรับไตบริจาคที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย และต้องรับประทานยากดภูมิตลอดชีวิต การรักษาแบบองค์รวม ชนิดประคับประคอง แพทย์ประจำตัวของผู้ป่วย หรือทีมดูแลโรคไตเรื้อรัง อาจจะเป็นผู้เริ่มต้นคัดกรอง ลักษณะผู้ป่วยที่ควรได้รับการพิจารณาวิธีการรักษาแบบองค์รวม ชนิดประคับประคอง เพื่อให้ทีมผู้รักษาและผู้ป่วยเองเกิดความคำนึงอย่างรอบคอบถึงข้อดี และข้อด้อยของการรักษาด้วยวิธีต่างๆ ระหว่างการตัดสินใจเลือกการรักษา ลักษณะของผู้ป่วยที่ควรได้รับการพิจารณาวิธีการรักษา ชนิดแบบองค์รวมชนิดประคับประคอง มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 80 ปีขึ้นไป 2. ผู้ที่มีอายุมากกว่า 75 ปี และมีสิ่งตรวจพบ อย่างน้อย 2 ใน 4 ข้อ ดังต่อไปนี้ ซึ่งบ่งชี้ว่าผู้ป่วยมีการพยากรณ์โรคที่ไม่ดี และไม่น่าจะได้ประโยชน์จากการบำบัดทดแทนไตเท่าที่ควรค่ะ 3. ผู้ที่มีการทำลายของสมองที่รุนแรงอย่างถาวร จนไม่สามารถทำกิจวัตรใดๆได้ หรือผู้ที่แพทย์หรือทีมผู้รักษาและผู้แทนโดยชอบธรรม เห็นพ้องต้องกันว่าไม่น่าจะได้รับประโยชน์จากการบำบัดทดแทนไตค่ะ 4. ผู้ที่มีโรคเรื้อรังอื่นๆ นอกเหนือจากโรคไตเรื้อรัง และได้รับการพิจารณาแล้วว่าโรคนั้นๆ อยู่ในระยะสุดท้ายที่ไม่สามารถรับการรักษาให้ดีขึ้นได้ หรือผู้ที่แพทย์คาดว่าจะมีชีวิตได้ไม่เกิน 1 ปีค่ะ 5. ผู้ที่อยู่ในสภาวะไม่เหมาะสมสำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม การล้างไตทางช่องท้อง หรือการผ่าตัดปลูกถ่ายไต ได้แก่ 5.1 ผู้ที่มีโอกาสสูงที่จะไม่ประสบความสำเร็จ ในการเตรียมหลอดเลือดสำหรับการฟอกเลือดทุกประเภทที่ตำแหน่งใดได้ และมีสภาพภายในช่องท้องหรือผนังหน้าท้อง ไม่เหมาะกับการล้างไตทางช่องท้องค่ะ 5.2 ผู้ที่มีโอกาสสูงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนระหว่างการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมที่ทำให้เกิดอันตรายร้ายแรง เช่น ความดันโลหิตต่ำมาก ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะที่มีผลต่อระบบไหลเวียนโลหิต ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และไม่สามารถเปลี่ยนเป็นการล้างไตทางช่องท้องทดแทนได้ค่ะ 6. สำหรับผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายบางราย ที่รับการบำบัดทดแทนไตอยู่แล้ว ที่น่าจะมีความเหมาะสมในการเปลี่ยนหรือรับการรักษาแบบองค์รวมชนิดประคับประคองร่วมด้วย ได้แก่ดังต่อไปนี้ค่ะ 6.1 ผู้ที่แสดงเจตจำนงด้วยตัวเองเป็นลายลักษณ์อักษร หรือเคยแจ้งผู้แทนโดยชอบธรรมด้วยวาจาในการขอยุติการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม หรือการล้างไตทางช่องท้อง 6.2 ผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้ที่มีความบกพร่องในการตัดสินใจ แสดงเจตจำนงด้วยตัวเองเป็นลายลักษณ์อักษรในการขอยุติการฟอกไตทุกๆประเภทค่ะ 6.3 ผู้ที่มีการทำลายของสมองรุนแรงอย่างถาวรจนไม่สามารถทำกิจวัตรใดๆได้ หรือผู้ที่แพทย์หรือทีมผู้รักษาและผู้แทนโดยชอบธรรม เห็นพ้องต้องกันว่าไม่น่าจะได้รับประโยชน์จากการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม การล้างไตทางช่องท้อง หรือการผ่าตัดปลูกถ่ายไตค่ะ 6.4 ผู้ที่อยู่ในสภาวะไม่เหมาะสมสำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม การล้างไตทางช่องท้อง หรือการผ่าตัดปลูกถ่ายไต ได้แก่ดังต่อไปนี้ ผู้ที่มีโอกาสสูงที่จะไม่ประสบความสำเร็จ ในการเตรียมหลอดเลือดสำหรับการฟอกเลือดทุกประเภท และมีสภาพภายในช่องท้องหรือผนังหน้าท้องไม่เหมาะกับการล้างไตทางช่องท้องค่ะ ผู้ที่มีโอกาสสูงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนระหว่างการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมที่ทำให้เกิดอันตรายร้ายแรงค่ะ ผู้ที่ไม่ร่วมมือในการฟอกเลือดจนอาจเกิดอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ข้อ 7 ผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านอื่น ๆ อย่างเช่น มีอาการไม่สุขสบายที่จัดการลำบาก หรือรบกวนการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมาก ปัญหาที่มีผลกระทบทางด้านครอบครัว ผู้ดูแล เป็นต้นค่ะ สิทธิการรักษาและค่าใช้จ่ายประกอบด้วย สิทธิประกันสุขภาพถ้วนหน้า สิทธิประกันสังคม และสิทธิเบิกจ่ายตรง สิทธิเบิกจ่ายตรงสำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม สามารถเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายดังต่อไปนี้ค่ะ ค่าสายสวนชนิด 2 ช่องสำหรับแบบชั่วคราว 3,500 บาท ค่าสายสวนชนิด 2 ช่องสำหรับแบบกึ่งถาวร 11,000 บาทค่ะ อุปกรณ์เส้นถาวรชนิดเส้นเลือดเทียมแบบธรรมดา ตามความยาวที่ใช้ 500 บาทต่อเซนติเมตร อุปกรณ์เส้นถาวรชนิดเส้นเลือดเทียม แบบมีวงแหวนเสริมความแข็งแรง ตามความยาวที่ใช้ 600 บาทต่อเซนติเมตร ท่อต่อระหว่างหลอดเลือดแดงและหลอดเลือดดำชนิดอยู่ในร่างกาย 15,000 บาท ค่าฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม เบิกได้ไม่เกินครั้งละ 2,000 บาท ไม่จำกัดจำนวนครั้ง และสำหรับคนไข้ HIV เบิกได้ครั้งละ 4,000 บาท ยากระตุ้นเม็ดเลือดแดง เบิกได้ตามแผนการรักษาของแพทย์ ค่าตรวจเลือด ตามราคาที่กรมบัญชีกลางกำหนด สำหรับการล้างไตทางช่องท้อง สามารถเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ ตามสิทธิเบิกจ่ายตรง ได้ตามตารางดังต่อไปนี้นี้ค่ะ โดยจะเบิกได้ตามชนิดและความยาวของสายที่แพทย์วางในช่องท้อง น้ำยาล้างไต เบิกได้ตามแผนการรักษา การส่งน้ำยา ผู้ป่วยมารับน้ำยาเอง การขออนุมัติสิทธิประโยชน์การปลูกถ่ายไต โดยขออนุมัติผ่านระบบออนไลน์โรงพยาบาลปลูกถ่ายไต เกณฑ์ขออนุมัติกรณีปลูกถ่ายไตปกติคือ ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย ที่มีอัตราการกรองของไตน้อยกว่า 15 เกณฑ์ขออนุมัติการปลูกถ่ายก่อนที่ไตจะหยุดทำงาน โดยมีอัตราการกรองของไตน้อยกว่า 20 เกณฑ์การทำผ่าตัดการปลูกถ่ายก่อนที่ไตจะหยุดทำงาน คืออัตราการกรองของไตน้อยกว่า 10 ค่ะ กล่าวโดยสรุปการบำบัดทดแทนไตทั้ง 4 วิธีที่กล่าวมา เป็นสิ่งที่ผู้ป่วยและครอบครัวสามารถตัดสินใจร่วมกันกับแพทย์และพยาบาล เพื่อให้มีการเตรียมตัวในการรักษาอย่างต่อเนื่องตามวิธีการที่เหมาะสมกับตนเอง และตรงตามสิทธิการรักษาที่มีอยู่ ขอบคุณค่ะ